ลุยซาฮาระบุถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากมีหวังลุ้นแชมป์แล้วล่ะก็ พวกเขาต้องดึงนักเตะแบบบรูโน่ แฟร์นันด์มาร่วมทีมให้ได้ถึง สี่ คน ใหม่ต้องมีหลักความคิดที่ดี อย่างเช่นการกระหายแชมป์รายการใหญ่ๆ ลุยซาฮาอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าปีศาจแดงจำเป็นจะต้องซื้อนักเตะแบบบรูโน่ แฟร์นันด์มาร่วมทีมให้ได้อีกถึง สี่ คน จึงจะพอมีลุ้นแชมป์ลีกได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มได้อย่างไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร จนทำให้ช่วงที่ผ่านมาโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของพวกเขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการโดนไล่ออกจากตำแหน่งอย่างหนัก ขณะเดียวกันบางคนก็มองว่าขุมกำลังชุดปัจจุบันของเขาไม่แกร่งเท่าที่ควรด้วย โซชาให้สัมภาษณ์กับแอตโทรสื่อรายหนึ่งโดยบอกว่า ตอนนี้ทุกคนเพ่งเล็งไปที่โอเลกุน่าโซชา แต่คุณต้องลองดูเรื่องของการเสริมทัพด้วย นักเตะหน้าใหม่บางคนเช่นเฟร็ดเป็นพวกที่ดีมีคุณภาพก็จริง แต่เขาไม่ใช่คนประเภทที่จะสร้างความแตกต่างได้ การเสริมทัพที่ดีคือ คุณจำเป็นจะต้องซื้อนักเตะแบบแฟร์นันให้ได้ถึง สี่ คน คุณต้องการคนแบบเขา สี่ คน ถึงจะพอมีลุ้นแชมป์ได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาขาดอยู่ในตอนนี้ และคุณต้องรู้หลักถึงความคิดของเหล่านักเตะหน้าใหม่ด้วย ส่วนตัวผมแล้ว ผมต้องการนักเตะแบบที่อยากได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์รายการใหญ่ๆ นั่นคือสิ่งที่ทีมต้องการ อาร์ตสื่อดังของสเปนระบุหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมลดค่าตัวของพอล ป็อกบาเหลือที่ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์แล้วนั้น มันก็ทำให้เรอัลมาดริดหันมาสนใจที่จะคว้าตัวเขาในช่วงกลางปีหน้า หลังจากตอนแรกเชื่อกันว่าในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราชันชุดขาวจะพยายามปิดดีลกับเอดูอาโด กามาวิงกาให้ได้ ป็อกบาตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดอยู่บ่อยๆในช่วงหลายปี แต่ด้วยความที่แมนยูไนเต็ดไม่ยอมปล่อยเขาสักทีทำให้ก่อนหน้านี้ราชันชุดขาวเปลี่ยนแผนว่าจะล่าตัวเอดูอาโด กามาวิงกากองกลางดาวรุ่งของแรนในช่วงกลางปีหน้าแทน หลังจากที่แข้งวัย สิบเจ็ด ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสุดๆ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่นานมานี้มีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดค่าหัวของป็อกบาเหลือเพียง ห้าสิบสาม ล้านปอนด์หรือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้น เพราะต้องรีบขายเขาก่อนที่เจ้าตัวจะหมดสัญญากับทีมในปี สองพันยี่สิบสอง และการที่ค่าตัวของเขาลดลงก็ทำให้มาดริดคิดจะดึงแข้งรายนี้ไปเสริมแกร่งในซัมเมอร์ปีหน้า โดยว่ากันว่าซีดาดีนซีดานชื่นชอบป็อกบามากกว่ากามาวิงก้าด้วย แต่อย่างไรก็ตามการซื้อป็อกบาคงจะทำให้แผนการล่าตัวกามาวิงก้าจะต้องถูกชะลอตามไปด้วย ไมเคิลโอเว่นอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นโดยระบุว่าเอดิสันคาวานี่มีศักยภาพมากพอที่จะยิงให้กับปีศาจแดงแตะหลัก หนึ่งร้อย ประตูหากเจ้าตัวเล่นให้กับทัพปีศาจแดงในยุครุ่งเรืองของพวกเขา ศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยเพิ่งจะเบิกสกอร์แรกของตนในยูนิฟอร์มเรดเดวิลในเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ที่กูดิสันพาร์คสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเซ็นสัญญาร่วมทัพผีแดงแบบฟรีเอเย่นในวันสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะ ในแง่ของการจบสกอร์นั้นเขาเป็นนักเตะประเภทที่ทำได้ดีกับการสังหารประตูแบบเน้นทิศทางมากกว่าตะบันเต็มแรง โอเว่นกล่าวถึงประตูของดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีกับท็อฟฟี่สีน้ำเงิน คาวานี่จัดรูปแบบร่างกายเอียงตัวและส่งสายตาหลอกว่าจะยิงไปที่เสาไกลก่อนจะส่งบอลไปที่เสาใกล้ นักเตะประเภทนี้ยอดเยี่ยมด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว นักเตะบางรายไม่จำเป็นจะต้องได้รับการครอสบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษเพราะเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสและเปลี่ยนแปลงเกมได้ด้วยตัวเอง ผมได้ดูเขาเล่นมาเป็นเวลานานหลายต่อหลายปี มีนักเตะเพียงไม่กี่คนที่มีการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษอันตรายเช่นเดียวกับคาวานี่ แต่ผมบอกได้เลยว่าหากเขาได้เล่นร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคเก่าคาวานี่จะยิงได้หลายร้อยประตูในทีมชุดนั้น แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนักว่าพวกเขาจะสามารถครอสบอลหรือเปิดบอลตัดหลังแบ็คเพื่อสร้างโอกาสให้กับคาวานี่ได้มากขนาดนั้นหรือไม่ ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของปีศาจแดงโดยหวังว่าหัวหอกรายนี้จะได้ลูกกระสุนเปิดป้อนจากเพื่อนร่วมทีมเพื่อโอกาสในการสับไก่ที่มากยิ่งขึ้น แฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับสาเหตุที่ทีมของเขาโดนวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งเนื่องจากความสำเร็จในอดีต ปีศาจแดงถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่พ่ายสองเกมติดต่อกันในช่วงสี่วัน โดยถูกอาร์เซนอลบุกมาเอาชนะได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะโดนอิสตันบูลเฉือนชนะไปได้อีกสองประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพวกเขาก็สามารถกลับมาเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สามหนึ่ง ในเกมล่าสุด ซึ่งแม็กควายเชื่อการที่สโมสรถูกต่อว่าและวิจารณ์อย่างรุนแรงบ่อยครั้งเนื่องจากหลายคนอิจฉาที่พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก ที่สโมสรแห่งนี้สิ่งที่ผมสังเกตได้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงก็คือเราเป็นทีมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกทำไมนะเหรอเพราะเราเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะสิ ผู้คนไม่ต้องการให้เราทำผลงานได้ดี อาจเป็นเพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอดีตมั้ง เราจึงต้องลุกขึ้นสู้กับเรื่องพวกนี้เราต้องตอบโต้และไม่ปล่อยให้มันมากวนใจในสนามซ้อมแต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะของเราแฮร์รี่แม็กควายกล่าว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าเขารู้สึกเห็นด้วยกับโอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบจนส่งผลกระทบหลายทีมในขณะนี้ตามรายงานจาก บี ที Sport กุนซือชาวนอร์เวย์ออกมาวิจารณ์โปรแกรมการแข่งขันที่ทำให้ทีมของเขาต้องลงเตะติดๆกันหลังเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์หลังจากที่เพิ่งลงเล่นให้กับอิสตันบูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า โอเลกุน่าโซชาพูดถูกแมนซิตี้และพวกเราเพิ่งเล่นกันไปเมื่อวันอังคาร ซึ่งมันจะมีสองทีมที่ได้เล่นวันอังคารและสองทีมที่ได้เล่นวันพุธ ถ้าทีมที่เล่นในวันอังคารและต้องลงเล่นในวันเสาร์ประมาณเที่ยงหรือกี่โมงก็ตามมันโอเคถึงมันจะไม่ใช่เรื่องดีแต่ก็โอเค แต่ทีมที่เล่นในวันพุธไม่ควรจะได้เล่นเกมนั้นด้วยซ้ำ สกาย บี ที พรีเมียร์ลีก บี บี ซี หรือใครก็ตามพวกเขาต้องคุยเรื่องนี้กันเราไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ที่เราเคยทำมาก่อนได้แล้วมันเป็นเรื่องสำคัญที่ทาง เอฟ เอ ต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง คืนนี้เราเสียเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปแน่นอนว่าแกเรต เซาเกตต้องไม่โอเคกับเรื่องนี้ ปีศาจแดงสั่งห้ามวิกตอร์ ดิเดเลิฟไปเล่นให้กับทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องที่เดนมาร์กซึ่งตอนนี้กำลังมีไวรัสกลายพันธุ์ระบาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อนุญาตให้วิกตอร์ เดเลิฟไปเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนซึ่งจะบุกไปเยือนเดนมาร์กในเกมอุ่นเครื่องเนื่องจากที่เดนมาร์กพบการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ในตัวมิง เดนมาร์กเพิ่งจะมีคำสั่งเริ่มกำจัดตัวมิงจำนวน สิบเจ็ด ล้านตัวจากฟาร์มทั่วประเทศ สี่ร้อย แห่งหลังพบว่ามีการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า ในตัวมิงและมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์จากตัวมิงมากกว่า สองร้อย คนตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะเดียวกันสหราชอาณาจักรก็ออกคำสั่งเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาให้ประชาชนงดเว้นการเดินทางไปที่เดนมาร์ก หรือหากประชาชนที่เดินทางจากเดนมาร์กเข้าสู่สหราชอาณาจักรจะต้องเข้ารับการกักตัวก่อน สิบสี่ วัน ด้วยเหตุนี้ทำให้นักเตะทีมชาติสวีเดนที่ค้าแข้งอยู่ในสหราชอาณาจักรถูกสั่งห้ามจากสโมสรไม่ได้เดินทางเล่นเกมอุ่นเครื่องซึ่งสวีเดนจะบุกไปเยือนเดนมาร์กในคืนวันพุธนี้โดยนอกจากดินเดเลิฟแล้ว ก็ยังมีอีกสี่รายได้แก่โรบินโอเซนจากเอเวอร์ตันเอมิลคราฟจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเคนเซม่าจากวัตฟอร์ดและเฟลิปเฮเดอร์ลันจากเรนเจอร์ที่สโมสรไม่อนุญาตให้เดินทางไปเดนมาร์กอีกด้วย อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ